มามาแล้วอสังหาริมทรัพย์100 ล้านกับทีมงานทนายรัชชานนท์มหาราชเมื่อนี้ครับทีมงานทนายรัชชานนท์มาชี้หมายอสังหาริมทรัพย์ที่ตั้งอยู่บ้านโชคอำนวยครับผม อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีอาณาจักรแห่งนี้ครับผมใกล้กับคูโบต้านะครับผมใกล้กับคูโบต้าพิบูลมังสาหารใกล้เมืองพิบูลมังสาหารบ้านโชคอำนวย ในพื้นที่นี้ครับผมเป็นอสังหาริมทรัพย์ของทีมงานเฮานะครับในเนื้อที่3งานนะครับผม3งาน50 ตารางวาหน้ากว้างเท่าใดนะครับผมท่านใดสนใจมาเบิ่งหน้ากว้างนะครับผมจากมุมนี้มาดูครับกายภาพโดยทั่วไปน้ำไฟเข้าถึงนะครับผมมาดู นะครับนี่คือ พื้นที่นะครับทั้งหมดเลยนะฮะ นี่หน้ากว้าง 33 เมตรจากมุมนี้นะครับ ล่างวัดเท่าวัดมาแล้วหน้ากว้างนะครับจากจุดนี้นะครับผมติดทางสาธารณประโยชน์นะครับ33 เมตรนี่มาเบิ้งทางกายภาพครับพื้นที่แปลงนี้เขาทำการ ปรับปรุงนะครับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เรียบร้อยแล้วท่านใดสนใจเขามาเลือกหามาชมนี่คือหน้ากว้างนะครับทั้งหมด หน้ากว้างมาดูทางกายภาพ นะครับ นี่ทางกายภาพโดยทั่วไปด้านหน้าติด ทางสาธารณประโยชน์33 เมตรอ่ะมาดูจุดครับ เอาได้ทำการ รังวัดสอบเขตเรียบร้อยปักหมุดเรียบร้อยครับผมไป ยาวลงไปฝั่งนู้นนะครับยาวนะครับ42 เมตร มาเบิ่งทางกายภาพโดยรวมกันเลยโอ้ย ผมเรียบร้อยท่านใดสนใจนะครับผมมาเลือกหาเรียกชม อสังหาริมทรัพย์ไปดูด้านในครับ นะครับ มาปึ๊บสร้างบ้านสร้างเฮียนสร้างซ่านนะครับผมได้เลยด้านหน้าติดทางสาธารณะ33นะครับเมตรแล้วก็ลึกยาวอยู่ที่ประมาณ42 เมตรนั่นเอง นะครับท่านใดที่สนใจอสังหาริมทรัพย์ของทีมงานทนายรัชชานนท์นะครับผมเขาจะทำการปักหมุดนะครับในเนื้อที่3งาน50 ตารางวา อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้อสังหาริมทรัพย์เลือกเจ้าของราคาเป็นเพียงแค่ตัวเลขขอบคุณครับ